สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่านเพจสถานทูตโดยระบุว่าหลังจากเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนมีสื่อรายงานว่าจีนกำลังปล่อยน้ำลงแม่น้ำโขงซึ่งหลังจากการสอบถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจีนทางสถานทูตจีนประจำประเทศไทยชี้แจงอีกครั้งว่าด้วยเหตุที่ช่วยเหลือการรับมือน้ำท่วมของลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างในเมื่อเร็วๆนี้จีนได้ควบคุมและลดปริมาณการไหลออกของสถานีไฟฟ้าพลังงานน้ำจิ่งหงอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างแรงกดดันต่อการต่อสู้น้ำท่วมและการกู้ภัยของลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ท่ามกลางจีนเองยินดีที่จะเสริมสร้างการแลกเปลี่ยนความร่วมมือกันประเทศลุ่มแม่น้ำโขงต่อไปร่วมกันในการรับมือผลกระทบจากสภาพอากาศสุดขั้ว อย่างไรก็ตามในขณะที่ประเทศไทยทางด้านของนายสุประสิทธิ์กรเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่สำรวจแนวตลิ่งของอำเภอโขงเจียมซึ่งเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลหลังแม่น้ำโขงมีแนวโน้มสูงขึ้นวันละเกือบหนึ่งเมตรทำให้ปัจจุบันน้ำต่ำกว่าตลิ่งเพียงสองเมตรเศษส่งผลให้ขณะนี้มีการออกแจ้งเตือนประชาชนเพื่อรับมือหลังน้ำโขงท่วมนครพนมคาดสี่วันน้ำจะมาถึงอุบลราชธานีโดยมีการจัดตั้งศูนย์อพยพสามสิบสองจุดช่วยห้าอำเภอสี่สิบหมู่บ้านแล้วอีกด้วย